ก็จบลงไปครับสำหรับการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาครับก็เป็นชัยชนะของโดนัลด์ทรัมป์นะครับซึ่งก็จะกลายเป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ 47 เรียกได้ว่า คนใหม่แต่ว่าหน้าเก่านะครับแต่ว่ามันมีประเด็นอย่างนี้ครับนอกจากเกี่ยวกับด้านนโยบายของเขาที่หลายอย่างมันจะเป็นคำถามอยู่อีกอย่างนึงครับก็คือคดีความครับที่เขาเนี่ยเคยถูกฟ้องในอดีตมาครับซึ่งหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะแล้วก่อนจะเป็นประธานาธิบดีเนี่ยแต่ว่ามีคดีติดตัวอยู่เนี่ยบางอันเป็นคดีอาญาด้วยแล้วคดีเหล่านี้จะทำยังไงกัน สวัสดีครับ World Snapshot กับผมบิ๊กพรนายนิธิธนาพรกุลครับคุณผู้ชมครับการเลือกตั้งเมื่อวานนี้ครับของสหรัฐอเมริกาก็จบลงไปเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับด้วยชัยชนะของโดนัลด์ทรัมป์นะครับจากพรรครีพับลิกันครับก็สามารถเอาชนะคู่แข่งอย่างนางกามาลาแฮร์ริสไปได้นะครับจากพรรคเดโมแครตเรียกได้ว่าคะแนนเสียงเนี่ยท่วมท้นเลยนะครับโดยเฉพาะในรัฐ swing state นะครับเรียกได้ว่าเก็บได้ทั้งหมดคาดว่าจะทั้งหมดเลยครับ7รัฐด้วยกันซึ่งเป็นที่แน่นอนแล้วล่ะครับว่าทรัมป์เนี่ยจะเป็นประธานาธิบดีคนใหม่คนที่ 47 ของสหรัฐอเมริกาครับ คำถามเนี่ยเกี่ยวกับนโยบายของเขาเนี่ยก็ยังมีคนตั้งอยู่นะครับว่าบางอย่างจะทำได้จริงหรือเปล่าทำแล้วมันจะเป็นผลเสียมากกว่าผลดีหรือเปล่ามันจะทำให้เกิดอะไรขึ้นมากมายครับสิ่งหนึ่งที่ยังเป็นคำถามอีกอย่างนึงครับก็คือคดีความครับเพราะว่าเขาเนี่ยเคยเป็นประธานาธิบดีไปแล้วนะครับสมัยหนึ่งหรือว่าเทอมที่1ของเขาเนี่ยครับแต่พบว่าหลังจากพ้นตำแหน่งไปเนี่ยมันมีคดีความเกิดขึ้นมากมายครับทั้งเรื่องการจัดการเอกสารลับหรือว่าการ ไปเรียกได้ว่าเกี่ยวกับฉ้อโกงเลือกตั้งหรืออะไรพวกนี้ครับคือเยอะแยะมากมายที่ถูกฟ้องหลายคดีนะครับที่เป็นคดีใหญ่ๆเลยคำถามก็เลยเกิดขึ้นว่าแล้วก่อนที่เขาจะเป็นประธานาธิบดีคนใหม่ก่อนจะไปสาบานตนเนี่ยไอ้คดีเหล่านี้จะเป็นยังไงจะว่ายังไงกันจะถูกตัดสินหรือเปล่าแล้วทรัมป์เนี่ยจะหลุดตำแหน่งหรือเปล่าเพราะว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเท่าไหร่นะครับ โดยนายทรัมป์เนี่ยครับก็ถูกฟ้องร้องคดีอาญาหลายคดีครับซึ่งหลายคดีมากมายเนี่ยก็ยกตัวอย่างนะครับเช่น คดีจ่ายเงินปิดปากแล้วก็มีการปลอมแปลงเอกสารทางธุรกิจครับเมื่อเดือนพฤษภาคมนะครับนายทรัมป์เนี่ยถูกศาลตัดสินว่ามีความผิดทั้งหมดเนี่ย34 ข้อหาด้วยกันซึ่งเป็นข้อหาที่เกี่ยวข้องกับการปลอมแปลงเอกสารทางธุรกิจครับเพื่อปกปิดเรื่องการจ่ายเงินให้แก่นางสาวสตอร์มี่แดเนียลซึ่งเป็นดาราหนังผู้ใหญ่นะครับดาราหญิงนะครับไม่ให้เธอเนี่ยออกมาเปิดเผยเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับเขานะครับโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยแหละครับซึ่งผู้พิพากษานะครับก็มีการเลื่อนวันประกาศบทลงโทษของนายทรัมป์ออกไปจากเดิมนะครับในเดือนกันยายนเนี่ยไปเป็นวันที่ 26 พฤศจิกายนนี้ซึ่งก็เกิดขึ้นหลังจากนี้ครับมันเป็นการเกิดขึ้นจะมีการตัดสินที่คือหลังเลือกตั้ง ซึ่งอาจสามารถดำเนินการตามกำหนดการเดิมได้นะครับแม้ว่าทรัมป์เนี่ยจะชนะเลือกตั้งไปแล้วผู้เชี่ยวชาญมองว่าทรัมป์เนี่ยอาจจะไม่ถูกลงโทษจำคุกในคดีนี้ด้วยซ้ำนะครับเนื่องจากเป็นการกระทำผิดครั้งแรก แต่นะครับก็มีคำถามว่าหากถูกตัดสินจำคุกจะทำยังไงเขาบอกว่าทนายของทรัมป์เนี่ยน่าจะยื่นอุทธรณ์ทันทีครับแล้วก็ใช้ข้อแก้ต่างว่าช่วงเวลาที่ถูกจำคุกเนี่ยจะทำให้ทรัมป์เนี่ยไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ประธานาธิบดีได้และเขาเนี่ยก็ควรจะเป็นอิสระในระหว่างที่รอศาลพิจารณาคดีครับ คดีต่อมานะครับก็คือคดีวันที่ 6 มกราคมครับซึ่งเป็นการก่อจลาจลที่รัฐสภานั่นเองครับคดีนี้หลายคนคงจำได้ดีนะครับว่าเกิดขึ้นหลังจากที่ทรัมป์เนี่ยพ่ายแพ้การเลือกตั้งต่อนายโจไบเดนเมื่อปี 2020 นะครับและเขาเนี่ยก็ไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งเพราะว่าถูกมองว่าตัวเองเนี่ยถูกโกงแล้วก็มีการกล่าวคำปราศัยด้วยการใช้ถ้อยคำที่ออกแนวไปปลุกระดมนะครับให้ผู้สนับสนุนเนี่ยไปใช้ความรุนแรงนะครับก็ทำให้เกิดเหตุจลาจลที่อาคารรัฐสภานะครับ ซึ่งเรื่องดังกล่าวเนี่ยทรัมป์เนี่ยถูกยื่นฟ้องร้องคดีอาชญากรรมโดยอัยการพิเศษที่ชื่อว่าสมิธนะครับซึ่งกล่าวหาว่าทรัมป์เนี่ยพยายามล้มล้างผลการเลือกตั้งครับ แต่ว่าทรัมป์เนี่ยก็ปฏิเสธข้อกล่าวหานะครับขณะที่การดำเนินคดีในข้อหาเนี่ยก็ยังอยู่ในภาวะชะงักงันนะครับหลังศาลสูงสุดเนี่ยก็มีคำตัดสินว่าทรัมป์เนี่ยมีความคุ้มครองบางส่วนนะครับจากการถูกดำเนินคดีอาญาสำหรับการกระทำอย่างเป็นทางการนะครับซึ่งเพราะว่ามันเกิดขึ้นระหว่างที่เขาเนี่ยยังดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีอยู่แต่ว่านายสมิธเนี่ยก็มีการโต้แย้งว่าการพยายามล้มล้างการเลือกตั้งเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวกับว่าคุณทำหน้าที่ประธานาธิบดีอยู่หรือเปล่านะครับ แต่คดีนี้นะครับอาจจะหลุดก็ได้ครับสำหรับทรัมป์เพราะว่าตัวเขาเนี่ยขึ้นเป็นประธานาธิบดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วอาจจะยังไม่เป็นทางการนะครับเพียงแต่ว่ามันจะถูกการคุ้มครองขึ้นมาอีกนะครับทำให้คดีนี้อาจจะไม่ถูกตัดสินแล้วก็รวมถึงคดีฉ้อโกงต่างๆเนี่ยก็อาจจะไม่ถูกตัดสินหรือว่านำมาพิจารณาโทษเหมือนกันซึ่งหากว่านายสมิธเนี่ยเขาเป็นอัยการพิเศษนะครับอาจจะมีการไปดำเนินการเรียกได้ว่าติดตามคดีหรือฟ้องร้องต่อเนื่องเนี่ยทรัมป์ก็แค่ปลดเขาออกจากตำแหน่งครับเท่านี้ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปฟ้องใครแล้วนะครับ ถัดมาอีกคดีครับก็คือคดีการจัดการเอกสารลับครับอันนี้เป็นคดีที่ค่อนข้างดังเลยทีเดียวครับ ซึ่งฟ้องร้องโดยอัยการพิเศษคนเดิมเนี่ยครับคือนายสมิธนะครับไปกล่าวหาว่าทรัมป์เนี่ยบริหารจัดการเอกสารลับของราชการอย่างไม่เหมาะสมครับหลังจากที่เขาเนี่ยออกจากทำเนียบขาวไปแล้วซึ่งแน่นอนครับตามมาด้วยทรัมป์เนี่ยปฏิเสธข้อกล่าวหานี้นะครับโดยทรัมป์เนี่ยถูกกล่าวหาว่าเก็บเอกสารที่มีเนื้อหาอ่อนไหวไว้ในรีสอร์ทมาอาลาโกของเขานะครับแล้วก็ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่กระทรวงยุติธรรมที่พยายามเก็บเอกสารดังกล่าวกลับไปด้วยนะครับอย่างไรก็ตามครับผู้พิพากษาในคดีนี้นะครับก็คือนางสาวไอรีนแคนนอนนะครับซึ่งเป็นคนที่ทรัมป์เนี่ยแต่งตั้งขึ้นมาเองกับมือนะครับซึ่งเธอก็ยกฟ้องคดีนี้ไปแล้วในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาโดยบอกนะครับว่านายสมิธเนี่ยได้รับการแต่งตั้งเป็นอัยการพิเศษอย่างไม่เหมาะสมเพื่อมาทำคดีนี้นะครับต่อมานะครับอีกคดีก็คือคดีความพยายามในการล้มล้างผลการเลือกตั้งที่รัฐจอร์เจียนะครับเมื่อปี 63 ซึ่งเขาก็ถูกกล่าวหาว่ามีส่วนนะครับที่ไปพยายามจะล้มผลการเลือกตั้งในปีนั้นนะครับแต่ตอนนี้ครับทรัมป์เนี่ยกลายเป็นประธานาธิบดีไปแล้วอย่างที่บอกอาจจะไม่เป็นทางการแต่ก็เรียกได้ว่าขาข้างเนื้อก้าวเข้าสู่ทำเนียบขาวไปแล้วคดีไอ้นี้อาจจะถูกยกฟ้องก็ได้หรือว่าอาจจะถูกเลื่อนพิจารณาไปเรื่อยๆครับแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยก็หลุดจากข้อกล่าวหานี้ได้เหมือนกัน เนื่องจากว่าประธานาธิบดีเนี่ยจะมีสิทธิ์คุ้มครองพิเศษบางอย่างครับซึ่งหากคดีนี้จะถูกมาดำเนินการหรือว่าเอามาพิจารณาอีกทีเนี่ยอาจจะต้องรอเขาลงจากตำแหน่งในอีก 4 ปีข้างหน้าด้วยนะครับและอีก 4 ปีข้างหน้าก็ไม่น่ามั่นใจด้วยครับว่าทรัมป์เนี่ยจะลงสมัครอีกหรือเปล่า แม้ว่าตัวเขาเนี่ยบอกว่าอีก 4 ปีข้างหน้าเขาจะไม่ลงแล้วเพราะว่าเขาก็บอกเขาก็อายุเยอะแล้วแต่ก็ต้องมาดูต่อไปนะครับว่าทรัมป์เนี่ยจะลงไหมเพราะว่าเขาเนี่ยเรียกได้ว่ากลับคำพูดบ่อยนะครับผมก็ต้องดูไปว่าคดีนี้จะลงเอยยังไงเหล่านี้นะครับก็เป็นคดีความที่เรียกว่าทรัมป์เนี่ยกำลังเผชิญอยู่แล้วก็อยู่ในระหว่างการพิจารณาคดีหรือว่ารอตัดสินลงโทษอยู่นะครับซึ่งก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าอัยการศาลท่านจะว่ายังไงเกี่ยวกับคดีต่างๆของทรัมป์ที่ยังคงค้างคาอยู่นะครับแม้ว่าตอนนี้เนี่ยเขาเนี่ยจะชนะเลือกตั้งไปแล้วนะครับผมก็เป็นที่แน่นอนแล้วว่า จะต้องไปเป็นประธานาธิบดีคนใหม่นี่แหละซึ่งทางเดโมแครตเนี่ยครับเขาก็ไม่ได้มีการไปรื้อคดีพวกนี้มาเขาไม่ได้ขัดขวางเลยครับที่ล่าสุดเนี่ยนางกามาลาแฮร์ริสเขาก็ออกมาแสดงความยินดีกับทรัมป์นะครับสำหรับการชนะการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับแล้วก็ระบุยืนยันเลยครับว่ารัฐบาลของโจไบเดนเนี่ยซึ่งเธอตอนนี้ก็ดำรงตำแหน่งรองประธานาธิบดีอยู่จะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ในการเปลี่ยนถ่ายโอนอำนาจไปสู่พรรครีพับลิกันของนายทรัมป์นะครับโดยที่จะไม่ขัดขวางอะไรเลยนะครับเพื่อเป็นผลประโยชน์ต่อประเทศชาตินั่นเองครับอันนี้ก็เป็นเรียกว่าอัปเดตนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับยังอยู่ในระหว่างเรียกได้ว่าช่วงเลือกตั้งของอเมริกากันแม้ว่าการเลือกตั้งมันจะจบไปแล้วก็เป็นข่าวที่เรียกว่าตามหลังมานำมาฝากกันครับ